ต่อค่ะพี่น้องมาต่อภาคสองหลังจากที่สามีป้าปูนาได้รับโทรศัพท์สามีป้าปูนารีบโทรศัพท์กลับมาด่วนเลยค่ะโทรศัพท์กลับมาหาป้าปูนาด่วน ว่าเรื่องมันเป็นจังซี่จังซี่โอ้ยตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นป้าปูนาตื่นเต้นหลายบ่น่าบ่คิดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้น95ปี จะหย่าขาดกันอยู่กันมา35ปีแล้วก็อายุ95ปีมันเป็นไปได้ไงที่จะต้องมาเลิกกัน มันเป็นไปจังไดพี่น้องมันบ่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ บอกตรงๆนะพี่น้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอีหลีนะพี่น้องป้าปูนานี่อธิษฐานป้าปูนานี่ภาวนาสวดมนต์ตลอดว่าขอให้บ้านหลังนี้เป็น ขอให้ป้าปูนานี่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ขอให้บ้านหลังนี้เป็นอัน ให้ป้าปูนาไปดูแลป้าปูนาอยากเป็นเจ้าของป้าปูนาจะสวดมนต์บ่อยมากสวดเป็นประจำทุกเช้าป้าปูนาจะอธิษฐานพี่น้องมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากอีหลีพี่น้องแล้วมันเกิดขึ้นได้อีหลีพี่น้องหลังจากนั้น อัน สามีป้าปูนาก็ติดต่อนะคะ คือสามีป้าปูนานี่ติดต่อเฮ็ดเรื่องแล้วเรียบร้อยเบิดอะพี่น้องติดต่อกับพวก inspection เรียบร้อยไอ้ติดต่อกับทนายติดต่อรออย่างเดียวคือจะจ่ายเงินพี่น้องจ่ายเงิน ให้คุณตาคุณยาย แต่มาบังเอิญคุณตาคุณยายเนี่ยเปลี่ยนใจพี่น้อง คือป้าปูนารอแค่นั้นเองเพราะว่ามันจะปิดวันที่24หลังจากนั้นวันที่24 ป้าปูนาก็ถึงกำหนดวันที่24พยาบาลนะคะพยาบาลก็เลยโทรมาหาป้าปูนาเพราะว่าป้าปูนากับพยาบาลนี่โทรคุยกันจะคุย message กันตลอดว่าอันเหตุการณ์มันเป็นจังไดจังไดเหตุเอกสารจังไดจังไดพยาบาลก็เลยเล่าให้ฟังว่าอันเหตุเกิดมันมีเรื่องอยู่ว่าคุณตาคุณยายนี่เป็นอันคนอันที่มีโรคประจำตัวคุณตานี่ตาบอดคุณยายนี่อันมีโรคประจำตัวคืออันคุณยายนี่เคยเป็นมะเร็งแล้วก็เคยเป็นมะเร็งแล้วก็ไอ้ อันหายจากมะเร็งแล้วก็กลายเป็นโรคปวดหลังพี่น้องปวดหลังแล้วที่นี่อัน จะกินยาอยู่ประจำไปหาหมอประจำเป็นโรคอยู่ประจำอันรถพยาบาลนี่มาบ้านเขาว่าเดือนละ2ครั้ง3ครั้งเขาจะว่าซั่นอันพยาบาลว่าคืออัน แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็เว้าบ่ม่วนพี่น้องทะเลาะกันโอ้ยเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีผีบ้านผีเรือนกับท่านก็คือสิแบบว่าอยู่แล้วแบบ บ่มีความสุขค่ะพี่น้องก็คือสิแบบ อยากจะ ให้คุณตาคุณยายไปมันเรียบร้อยหรือจั่งใดก็บ่ทราบแต่คืออยู่บ้านนี่อยู่แล้วบ่อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้องอยู่ทะเลาะแต่กันโอ้ยมีเรื่องสารพัดเกิดขึ้น มากมายพยาบาลเล่าให้ฟังว่าเหตุเกิดขึ้นเพราะว่ามื้อนั้นคุณยายเนี่ยแกเป็นโรคประจำตัวคืออาการปวดหลังพี่น้องปวดหลังแล้วก็มันจะมียาอยู่เม็ดสุด2เม็ดสุดท้ายว่าซั่นยาแก้ปวดนั่นคุณตาก็เลยบอกว่าฉันจะไปหาหมอฉันมีนัดกับหมอเดี๋ยวพยาบาลจะมารับฉันไปหาหมอว่าซั่นเธอ มียาอยู่แก้เจ็บปวดอยู่2เม็ดนี่ล่ะเธอก็กินไปว่าซั่นเดี๋ยวฉันกลับมา เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นคุณตาก็ก่อนคุณตาสิไปก็เลย เอายาให้กินยาให้กินแล้ว คุณตาก็เลยไปที่หาหมอเป็นนัดหมอ คุณยายกินยาเข้าไปเพิ่นก็ บ่ส่วงหรือจั่งใดพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยโทรศัพท์ไปหา ลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นมีพยาบาลประจำตัวลูกชายก็เลยปรึกษากับพยาบาลพยาบาลก็เลยบอกว่าแม่ฉันปวดหลังจังซี่สิพยาบาลก็เลยเอามายาให้กินอีก2เม็ดพี่น้องมากินยา2เม็ดบาดอาการมันก็เริ่มมันก็กินยาหลายเสร็จแล้วมันก็เกิดอาการ ฟูมปากออกมาน้ำลายฟูมปากหนองแล้วสลบลงไปในพื้นพี่น้อง คุณตากลับมาเห็นเมียสลบพื้นมันเกิดอีหยังขึ้นก็เลยฮู้เรื่องว่าคุณยายนั่น ลูกชายนั่นคุยกับพยาบาลของเพิ่นนั่นพยาบาลประจำตัวเพิ่นนั่นแล้วก็ พยาบาลว่าเอายาให้กินว่าซั่นกินยาเกินขนาดว่าซั่นก็เลยเกิดอาการภูมิแพ้ไอการแพ้น้ำลายฟูมปากออกมาก็เลยคุณตาก็บอกว่า เว้าเพิ่นเว้าบ่ม่วนนะ เว้าภาษาแบบบ่ม่วนเพิ่นว่าบอกแล้วว่าบ่ให้กินให้กิน2เม็ดก็บ่ฟังเพิ่นว่า ฉันเบิดแล้วฉันเบิดความอดทนของแล้ว ฉันสิย้ายออกจากบ้านหลังนี้เฮาเลิกกันเพิ่นว่าบ่ต้องอยู่นำกันอีกแล้ว ฉันเบื่อหน่ายแท้แล้วเพราะว่าอยู่กับเธอแล้วฉันก็บ่มีความสุขมีแต่เรื่องมีแต่เรื่องมีแต่ราวเว้าหยังก็บ่ฟัง เงินทองฉันแต่ละบาทแต่ละสตางค์เธอก็ไปใช้ของ ทั้งลูกชายเธอก็เอาเงินเพิ่นไปใช้ฉันเบิดความอดทนแล้วว่าซั่น สิ้นสุดกันมื้อนี้ว่าซั่นเลิกกันว่าซั่นเอ้า บ่ต้องมาเจอหน้ากันบ่ต้องมาเว้ากันอีกว่าซั่น คุณตาคุณยายก็บอกพยาบาลพี่น้อง บอกพยาบาลว่าให้ไปซื้อตั๋วเครื่องบินภายในมื้อนี้ว่าซั่นซื้อตั๋วเครื่องบินนี้แล้วก็แพ็คเอาของฉันทุกอย่างอยู่ในนี่ลงกล่องส่งไปรษณีย์ให้ฉันทีหลังแต่ว่าเธอต้องเอาฉันเดินทางไปที่เท็กซัสไปอยู่กับลูกชายฉันว่าซั่น พยาบาลบอกให้ฟังกับพี่น้องจ๋านี่บอกตามพยาบาล หลังจากนั้นพยาบาลก็ไปซื้อตั๋วเครื่องบินทั้งซื้อตั๋วเครื่องบินทั้งพยาบาลทั้งสามีพยาบาลแล้วก็ทั้งคุณตาซื้อตั๋วเครื่องบิน3ใบ ก็ คุณตาก็บอกว่า หลังจากนั้น คุณตาก็ไล่คุณยายออกจากบ้านคุณยายกลับไปอยู่บ้านกับลูกชายเพราะว่าลูกชายอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ไปอยู่บ้านลูกชาย ช่วงที่คุณตารอเดินทางคือมื้ออื่นจังซี่2มื้อคุณตาจะเดินทางคุณตาอยู่บ้านผู้เดียวพี่น้อง ตาก็บอด คุณตาว่า คุณเมียของคุณตาน่ะบ่เคยโทรมาถามข่าวแล้วว่ากินข้าวบ่ เธอกินยาแล้วยังบ่เคยโทรมาถามข่าวแล้วคุณตาก็ตาบอดบาดแนมก็บ่เห็น เห็นบอกว่าไปเฮ็ดอาหารกินว่าซั่นเฮ็ดอาหารกินแล้วก็รู้สึกว่าเกิด ไฟหรือหยังลุกแต่ว่าแล้วคนข้างบ้านเขาเจ้ามาซอยไว้ทันว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยตาเหลือโตน หลังจากนั้น ลาวก็เครียดแรงยิ่งช่วงที่แม่ใหญ่นั่นบ่เคยคุณเมียเลาน่ะบ่เคยโทรมาถามเลาเครียดบางอย่างนะเลาก็แค้นใจสิ้นสุดทันทีว่าซั่น95 ปีพี่น้องคิดเบิ่งอายุ95 ปี ฝรั่งนี่เขาบ่แคร์เด้เรื่องการหย่าการอะไรถ้าเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาจะไม่แคร์ไม่เหมือนคนไทยเราอยู่กันถึงไม่รักกันก็อยู่กันจนตายแต่ฝรั่งนี่เขาบ่แคร์พี่น้องถึงจะอายุมากน้อยขนาดไหน ถ้าเขาต้องการจะเลิกเขาคือเลิกสมบัตินี่ ก็มาแบ่งกันอีกทีคือเลิกก็คือเลิกเขาจะไม่ห่วงว่าจะ อายชาวบ้านหรือหยังบ่มีทางพี่น้องนี่คือสังคมฝรั่งวัฒนธรรมฝรั่งจะอายุมากแค่ไหนถ้าเขาถึงที่สิ้นสุดแล้วเขาต้องการจะหย่าเขาต้องหย่าพี่น้องเขาจะไม่แคร์สังคมนะคะนี่คือสังคมฝรั่งนะคะ95 ปีนะคะป้าปูนาช็อกมากพี่น้อง95 ปีแล้วก็มาหย่าพี่น้องโอ้ยสุดสุดช็อกจริงๆพี่น้องหลังจากนั้นพยาบาลแล้วก็เลยเอาคุณตานี่กับสามีพยาบาลนี่ก็เอาคุณตาเพราะว่าคุณตานี่นั่งวีลแชร์นะเขาไปเบิ่งนะคะในคลิปที่ป้าปูนาอัดเนี่ยตามที่ป้าปูนาลงให้นะคะตามที่ลิงก์ให้พี่ป้าปูนาลงไปให้เบิ่งนะคะ แล้วก็ สามีกับพยาบาลนี่นะสามีพยาบาลนี่ก็พากันเอาคุณตานี่ไปส่งลูกชายอยู่ที่เท็กซัส และหลังจากนั้นป้าปูนาก็เลย ติดต่อทั้ง เมียเก่าคุณตานี่ กับลูกชายลูกเลี้ยงเพิ่นนี่ติดต่อเฮ็ดเรื่องแล้วที่นี่ ถึงวันปิดค่ะพี่น้องจ๋าวันที่24สิงหาถึงวันปิดป้าปูนากับสามีก็เดินทางโอ้ยป้าปูนานี่ขนของไปเต็มรถเลยพี่น้องขนของไปเต็มรถเลย เพราะว่าป้าปูนาปิดแล้วป้าปูนาสิย้ายเข้าไปอยู่เลยพี่น้องพอไปถึงค่ะพี่น้องถึงป้าปูนาก็ไปอยู่บ้านไปเพราะว่าไปถึงเย็นขึ้นวันพฤหัสวันพฤหัสนี่วันที่23วันที่24นี่เป็นวันเสาร์ของวัน เดือนสิงหาแล้วป้าปูนากะว่าป้าปูนาไปถึงตอนเย็นแล้วก็เลยไปนอนบ้านพี่สะใภ้ตื่นยามมื้อเช้าบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนี่จะนัด closing คือ ทำสัญญาการโอนบ้าน ป้าปูนาก็ไปก่อน15นาที หลังจากนั้นหลังจากบ่ายโมงบ่ายโมง15นาที ประมาณบ่ายโมงมั้ง15นาทีคุณยายขับรถมาโอ้ยเปิดประทุนอย่างดีพี่น้องขับรถมา เพิ่นก็ไปเปิดกุญแจบ้าน กุญแจบ้านเปิดบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า เอ้า อิหยังก็เป็นจั่งซั้น เพิ่นเอากุญแจมาเปิดบ้าน บาดนี้ก็โรงรถพี่น้อง โรงรถนี่ก็พังแบบ โอ้ย ของอยู่ในบ้านยังเต็มพะนึงพะเนิด บ่ได้ขนของออกไปเลยพี่น้อง มื้ออันจะโอนบ้านแล้วของยังเต็มโรงรถ โรงรถนี่ป้าปูนากับสามีขับรถผ่าน เอ้า ประตูโรงรถคือพังทั้งสองข้าง ประตูใหญ่ประตูน้อย พังเบิดพี่น้อง แล้วก็สูบบุหรี่ขี้บุหรี่เต็มอยู่โรงรถพี่น้อง โอ้ย สามีนี่สูน สูน สูนสุดขนาดพี่น้องจ๋า สูน ป้าปูนาก็ขับรถเลาะ รถเลาะก็เลยมาจอด มาจอดรอ มารอ อันแล้วป้าปูนาจะนัดพยาบาล นัดพยาบาลให้มาเป็นพยาน พยาบาลก็ หลังจากนั้นพยาบาลก็มา หลังจากนั้นพยาบาลมา ทนายก็มา โอ้ย เปิดบ่ได้พี่น้อง ลูกกุญแจเปิดบ้านบ่ได้ โอ้ย เงือดไหล เจ้าของบ้านบ่มีลูกกุญแจเลย ลูกกุญแจอิหยังบ่มาเปิด เปิดบ่ได้ค่ะพี่น้อง โอ้ย บ่เคยพ้อเคยเห็นพี่น้อง อิหยังจั่งสิเป็นจั่งซี้ เกิดได้ใหญ่มาป้าปูนาก็บ่เคยเห็นสภาพ อัน หลังจากนั้นป้าปูนากับสามีก็เลยบอก ถ้าสมมุติฉันเปิดบ้านบ่ได้มื้อนี้ ฉันจะยกเลิก ฉันจะบ่ซื้อบ้านหลังนี้ว่าซั่น อัน พอดีพยาบาลก็เลยมา พยาบาลก็เลยมาที่บ้าน พยาบาลก็พยายามจะเปิด มันจะมีรหัส อัน combination หรือรหัสเปิดเข้าไปก็เปิดบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็เปิดบ่ได้ เพราะว่าลูกชายเพิ่น ลูกชายแม่คุณยายเนี่ยเปลี่ยนอันรหัส เปลี่ยนรหัสเข้าไปในบ้าน อันมานั่งจ่อคอ เบิ่งแล้วก็เป็นตาเหลือตน ผัวถิ่ม 75 ปี ผัวถิ่มช่วงอายุ 75 นั่งเหงาตอกมอก แล้วทีนี้เงินบัญชีทุกอย่าง อันคุณตาปิดเบิดพี่น้อง เพราะว่าคุณยายนี่บ่ได้ทำงานมาหลายปีแล้ว แล้วก็ อันเงินบัญชี เงินอันอิหยังทุกอย่างคุณตานี่สั่งปิดระงับเลย คุณยายนี่บ่มีเงิน อันมารู้ทีหลัง บาดนี้ทนายบอกว่า อันมารู้ทีหลัง ว่าสาเหตุที่เขา อันตู้คอนเทนเนอร์ก็ยังเต็มอยู่พี่น้อง มาฮู้ทีหลัง อันทนายบอกว่า อันเขาทะเลาะกัน เขาโทรศัพท์ทะเลาะกันว่าซั่น เขาทะเลาะกันเรื่องแบ่งสมบัติ เพราะว่าผู้หญิงนั่นต้องการเงินทุกบาททุกสตางค์จากการขายบ้าน แต่ผู้ชายเนี่ยบ่ยอม และทีนี้สาเหตุที่อันของในบ้านนี่บ่ขนออก เพราะว่าคุณยายเนี่ยบ่มีเงินว่าซั่น บ่มีเงินจ่ายให้อันเขามาขนของว่าซั่น เพราะว่าคุณตาเนี่ยตัดงบประมาณทุกอย่าง ตัดรายได้ ตัดทุกอย่าง บัตรเครดิต ตัดแบงก์ ตัดทุกอย่าง คุณยายนี่บ่มีเงินเลยว่าซั่น และทีนี้อันสาเหตุนี่ เหตุนี่ที่ลูกชายของคุณยายเนี่ยมาเปลี่ยนลูกกุญแจ มาเปลี่ยนรหัสเข้าในหมู่บ้าน ในบ้าน แล้วก็ เอาลูกกุญแจไปเสี่ยง คุณยายไปถือลูกกุญแจลูกชายบ้านของลูกชายมา มันก็เลยเข้าบ่ได้ คุณยายบ่รู้ เพราะคุณยายนี่ก็บ้าๆบอๆ เป็นประสาทคล้ายๆกับหลงๆลืมๆ เว้าคำหนึ่งก็ลืมไปแล้วพี่น้อง บัดนี้ป้าปูนากับสามีก็เลยบอกว่า โอเค ฉันให้โอกาสเธออีก 1 อาทิตย์ ถ้า 1 อาทิตย์นี่แอร์บ่ซ่อม แอร์ก็บ่ซ่อม พี่น้องบอกว่าซ่อมแอร์แล้วก็บ่ซ่อม แอร์บ่ซ่อม ของอยู่ในบ้านบ่ขนออก แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์นี่บ่ขนหนี ฉันนี่ตกลงยกเลิก ฉันบ่ซื้อแล้วบ้าน ว่าซั่น ป้าปูนาก็ตกลงเรียบร้อย หลังจากนั้นป้าปูนาก็เลย โอ้ย เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยพ้อเคยเห็นพี่น้อง ทนายก็สั่นหัว <laughs> คนอยู่ในหมู่บ้านน่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ ว่าซั่น รถพยาบาลน่ะมาเดือนละสามสี่รอบ ว่าซั่น ทะเลาะกัน คนในหมู่บ้านรู้เหตุการณ์ว่าบ้านหลังนี้ต้องการขายมาสามครั้งแล้ว เธอน่ะมันครั้งที่สี่ แต่ว่าเขาเปลี่ยนใจ เธออาจจะได้แบบว่า เธอน่ะโชคดีมากๆ มาถึงเกือบจะถึงแล้ว เกือบจะถึงขั้นตอนสุดท้าย เกือบจะได้กุญแจบ้านแล้ว แต่ยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก แบบว่า โอ้ย พี่น้องบ่เคยพ้อเคยเห็น ป้าปูนาก็บ่เคยพ้อเคยเห็น ป้าปูนากับสามี ทนายก็เลยกลับ ทนายก็กลับไป พยาบาลก็กลับไป ลูกชายก็ เอา โอ้ เดี๋ยวๆ ลืมไป หลังจากนั้นสามีป้าปูนาเลยโทรศัพท์ไปหาลูกชายของคุณยายนั่นว่า ตอนนี้เนี่ยพวกฉันเข้าบ้านบ่ได้ ว่าซั่น โทรไปจักเท่าใดรอบเพิ่นก็บ่รับสาย ในที่สุดสามีโทร โทร โทร เพิ่นก็เลยรับสาย สามีก็เลยบอกว่า พวกเขาเนี่ยเข้าบ้านบ่ได้ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อปิด การโอนบ้าน ว่าซั่น ลูกชายยายว่า อ๋อ แม่ฉันน่ะเอาลูกกุญแจฉันไป ว่าซั่น นั่นมันลูกกุญแจบ้านฉัน อ้าว แล้วลูกกุญแจบ้านไปไส อ้าว ฉันก็บ่ฮู้เด้ แม่ฉันเอาไปถิ่มไว้ไส ที่ใดได้ ลูกชายคุณยายน่ะขี้โกหกพี่น้อง เขาน่ะเป็นคนเอาลูกกุญแจไป เพราะว่าเขาบ่ต้องการในปิดบ้าน เขาบ่ต้องการสิโอนบ้านมื้อนี้ เพราะว่าสาเหตุเพราะว่าคุณตานั่นตัดรายได้ ตัดเงินทุกอย่างจากคุณยาย และที่นี่บ่มีเงิน ตกลงราคาบ่ได้ว่าสมบัตินี่จะแบ่งกันจั่งใด ในที่สุด หลังจากนั้นสามีก็เลยบอกว่า แล้วแม่ฉันไปไส แม่เธอนั่น พยาบาลพาไปเบิ่งบ้าน ไอ้ลูกชายยายคุณยายบอก โอ้ย พยาบาลพาไปเบิ่งบ้าน เดี๋ยวฉันจะเอาแม่ฉันไปเรียกค่าไถ่ เพราะว่าพยาบาลน่ะขโมยเงินแม่ฉัน ขโมยนั่นขโมยนี่ เอา อันนั้นเรื่องของเธอ บ่เกี่ยวกับฉัน บ่เกี่ยวกับฉัน มันเป็นเรื่องส่วนโต ฉันบ่ยุ่ง แต่ว่าฉันต้องการฮู้ว่าบ้านนี่เธอสิเฮ็ดจั่งใด เธอสิขนย้ายออกบ่ เสื้อผ้าหรือของเข้าของในบ้านนี่ ฉันต้องการจะรู้คำตอบ เพราะว่าฉันจะให้กำหนดอีก 1 อาทิตย์ ถ้าเธอบ่ซ่อมแอร์ เธอบ่ขนของออกจากบ้าน ฉันก็จะยกเลิกการซื้อบ้านว่าซั่น เขาก็เพิ่นลูกชายก็เลยว่าอุ้ยพี่น้องลูกชายเพิ่นนี่ติดยาพี่น้องโอ้ยขับรถมีเบนซ์3คันมีรถ สปอร์ตคอร์เวต1คันสมัยรวยพี่น้องเพราะว่าบ้าน ลูกชายคุณยายนี่สามีภรรยาตายได้เงินมาประมาณเกือบ2ล้านว่าซั่นเอาเงิน2ล้านน่ะมาซื้อรถเบนซ์3คันซื้อรถเบนซ์สปอร์ต3คันพี่น้องสปอร์ตเบิดแล้วก็รถคอร์เวตสปอร์ตอีกคันหนึ่งมาขับอวดสาวๆแล้วก็ใส่ เห็นเขาบอกว่าเล่นยาพร้อม แล้วก็ <coughs> คนที่ในหมู่บ้านน่ะเขาเว้าให้ฟังเนาะ บ้านหลังที่บอกว่าซื้อราคาเงินสดอยู่ในหมู่บ้านราคาเป็นล้านน่ะก็โดนธนาคารยึดตอนนี้ยังโดนแบบว่าจั่งใดยังเป็นบ้านร้างอยู่ป้าปูนาขับรถไปเบิ่งหลายเทื่อล่ะ ซั่นล่ะนี่ค่ะคือเรื่องผ่านไปแล้วที่นี่หลังจากนั้นป้าปูนาแฟนสามีป้าปูนาสามีป้าปูนาก็เลยบอกลูกชายคุณยายว่าถ้าภายใน1อาทิตย์นี้เธอบ่ซ่อมแอร์เธอบ่เอาขนของจากบ้านฉันจะยกเลิกฉันจะให้กำหนดเธออีก1อาทิตย์ว่าซั่นหลังจากนั้น เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ว่าซั่น หลังจากนั้นสามีป้าปูนาก็ให้1อาทิตย์ ป้าปูนากับสามีขับรถมาเบิ่งซุมื้อพี่น้องขับรถมาเบิ่งซุมื้อว่ามันมีการเคลื่อนย้ายหยังบ่ เป็นอันว่าคุณตาคุณยายก็เลยตกลงเรื่องแบ่งสมบัติ คุณยายเนี่ยเอาประมาณ 75% คุณตานี่เอา 25% วันที่ปิดบ้านหลังจากนั้นก็เลยนัดสัญญากันปิดโอนบ้านวันที่31คือการโอนบ้านกันอีกวันที่31ทุกอย่างก็เลย นัดกันมาอีกพี่น้องนัดกันมาโอนบ้าน ป้าปูนาก็บ่เคยพ้อเคยเห็นพี่น้องเอ้ยทนายก็มา ทนายก็มาป้าปูนาก็มาป้าปูนาก็เตรียมของมาเรียบร้อยเพราะว่าป้าปูนามาจอบซุมื้อซุมื้อจอบซุมื้อพี่น้อง ป้าปูนาเพราะว่าป้าปูนารู้รหัสแล้วป้าปูนาก็เข้าบ้านได้ก็มาจอบซุมื้อซุมื้อกับแฟนก็เข้ามาเช็คในบ้านว่าของนั้นยังอยู่บ่ของก็ขนออกไปเบิดแล้วก็ทุกอย่างบ้านบ่อนซ่องเขาทำความสะอาดเรียบร้อยป้าปูนาก็เลยแบบ กลับมาเอาของขึ้นก็ของอยู่ในรถอยู่แล้วบ่ได้เอาลงกลับมาจะมาโอนบ้านวันที่6พี่น้อง ป้าปูนาเลื่อนจากวันที่11มาเป็นวันที่6ตอนแรกว่าสิปิดวันที่24ก็เลื่อนมาวันที่31 31ก็เลื่อนมาวันที่6วันที่6 สิงหาเลื่อนมาเป็นวันที่6สิงหาจาก วันที่31เดือนกรกฎาคมก็เลื่อนมาเป็นที่6สิงหาเพราะว่าตอนแรกว่าจะปิดวันที่24มันปิดบ่ได้ แล้วที่นี่ก็เลยเลื่อนมาอีก บ้านนี้ก็มาทำสัญญาการซื้อขายโอนเงินพี่น้อง ทนายก็เฮ็ดกับป้าปูนาก่อนเฮ็ดสัญญาการโอนบ้านเรียบร้อย เซ็นสัญญาหยังเรียบร้อย คุณยายก็เลยนั่งรอหลังจากนั้นเฮ็ดป้าปูนากับสามีโอนเรียบร้อยแล้วก็เลยไปเฮ็ดกับคุณยาย ทนายบอกว่าฉันต้องการบัตรประชาชนว่าซั่นคุณยายบอกว่าฉันไม่มีบัตรประชาชนบัตรประชาชนฉันหายมา10มา 4-5 ปีแล้วว่าซั่นฉันบ่มีบัตรประชาชนว่าซั่นเอ้าถ้าเธอบ่มีบัตรประชาชนนี่ฉันก็จ่ายเงินให้เธอบ่ได้ว่าซั่น เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเธอนี่ถ้าเธอบ่มีบัตรประชาชนให้ฉันฉันต้องการบัตรประชาชนเพื่อจะเป็นหลักประกันว่าซั่นถ้าเธอบ่มีบัตรให้ฉันฉันก็บ่สามารถจ่ายเงินสดให้เธอ คุณยายบอก อ๋อ ฉันมีแต่บัตรพาสปอร์ตว่าซั่นมันติดอยู่รถฉันฉันเอารถเบนซ์ฉันนั่นไปศูนย์ซ่อมที่รถไปซ่อมที่ศูนย์เบนซ์ว่าซั่นทนายก็บอกว่า เธอต้องไปเอาพาสปอร์ตเธอมา ถ้าไม่งั้น ฉันจะบ่ทำการโอนเงินให้เธอมื้อนี้ว่าซั่น หรือว่า ถ้า ต้องการให้ฉันตามเธอไปที่ศูนย์รถเบนซ์ฉันจะไปเอาพาสปอร์ตกับเธอเพื่อจะถ่ายเป็นหลักฐาน ฉันก็สามารถจ่ายเงินให้เธอได้แต่ว่าเธอต้องนำฉันไปเพราะว่าฉันบ่เชื่อว่า เธอมี พาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนเพราะว่าฉันต้องการจะ รู้ให้แน่ชัดว่าเธอมีพาสปอร์ตจริงๆฉัน ต้องการที่จะไปกับเธอที่ ศูนย์ซ่อมรถเบนซ์ว่าซั่นทนายก็บอกว่าโอ้ยเกิดได้ไงมากก็บ่เคยพ้อเคยเห็นว่าซั่นพี่น้องจ๋า <laughs> ในที่สุดกับพี่น้องจ๋า บ้านหลังนั้นก็เลยเป็นของป้าปูนาบ้านหลังที่ป้าปูนาไป ที่ไปลงที่ป้าปูนาอัดคลิปไปอะพี่น้องที่ป้าปูนา ย้ายเข้าไปอยู่อะพี่น้อง ในที่สุดนะคะป้าปูนาก็ได้บ้านหลังนี้มา โดยที่แบบว่ามหัศจรรย์ด้วย <laughs> เหตุการณ์ที่บ่น่าคิดว่าฝันว่ามันจะเกิดมาเป็นแบบนี้พี่น้อง ไม่น่าคิดว่าคนอายุ 95 จะมีการหย่าร้างเกิดขึ้น บ่น่าเชื่อนี่คือ เรื่องที่ป้าปูนาเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนาอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า ฮักป้าปูนาหน่อยๆฮักป้าปูนาหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าจุ๊บๆเด้อจ้าจุ๊บๆสวัสดีค่ะ